รองเท้าพังรองเท้าขาดซ่อมได้ไม่ต้องทิ้งนะคะ เพราะ Heel Plus เรามีตัวช่วยดีๆ ตามมาดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีปัญหารองเท้าขาดรองเท้าชำรุดแล้วก็ไม่อยากทิ้งนะคะ ก็ไม่ต้องทิ้งเพราะ Heel Plus เรามีตัวช่วยดีๆ นั่นก็คือกาวอเนกประสงค์นั่นเองค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด สอง แบบด้วยกัน แต่ละตัวก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะคะ แล้วจะเลือกซื้อยังไงตามมาฟังกันเลยค่ะ สำหรับประเภทแรกนะคะ นั่นก็คือกาวกระป๋องแบบอเนกประสงค์ค่ะ กาวตัวนี้นะคะมีคุณสมบัติเข้มข้น มีความหนืดนะคะทำให้ติดทนนาน และที่สำคัญนะคะก็ใช้งานง่ายค่ะ เพียงแค่คุณเปิดกระป๋องแล้วก็ทาไปในบริเวณที่ขาดที่ชำรุดก็ติดแน่นสนิทเลยค่ะ สามารถใช้กับวัสดุที่เป็นหนังยางแล้วก็ไม้อัดค่ะ สำหรับกาวอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็มาในรูปแบบของเจลใสแบบหลอดค่ะ พกพาสะดวกใช้งานง่ายเช่นเดียวกันค่ะ คุณสมบัติของกาวตัวนี้นะคะ ก็มีความยืดหยุ่นแล้วก็ติดทนนานเช่นเดียวกันค่ะ เหมาะสำหรับวัสดุประเภทหนังพลาสติก ฟอร์ไมก้า ไม้ยาง แล้วก็ไม้คอกค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเลือกซื้อก็เลือกให้เหมาะกับคุณสมบัติของกาว ซึ่งเจ้ากาวตัวกระป๋องนะคะ ก็มีสีที่เข้มกว่า แล้วก็ติดทนนานกว่าค่ะ และนี่ก็เป็น สอง ไอเทมที่จันอยากจะมาแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรองเท้าแล้วก็อยากซ่อมเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปที่ร้านซ่อมรองเท้าให้เสียเวลาซื้อเจ้าสองตัวนี้ติดบ้านไว้ค่ะ รับรองไม่มีปัญหารองเท้าพังรองเท้าชำรุดค่ะ
สามารถสั่งซื้อสินค้าของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท heel plus ดอท คอม Shopee Lazada และก็ Line Shopping ค่ะ หากอยากจะพูดคุยหรือขอคำปรึกษาเกี่ยวกับรองเท้าและก็สุขภาพเท้านะคะ สามารถทักมาได้ที่ แอท heel plus ค่ะ